ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม
อะไร มึงทำอะไรผิดมาปะเนี่ย
มากอดเช้ากอดเย็นไงเทิดทูนเนี่ย ระวังมือเป็นรอยนะคะที่รัก เขากลัวมือเธอเป็นรอยอ่ะ
ทำเองไหมล่ะ
มันจบพร้อมกันได้เหรอ
ทีละกองอะ
จกไปจกไปอย่าบ่น ตบกระบาลให้ ทะเบียนรถเราอะไรวะ เยส880อ้วน
อ้วนเราต้องไปไหว้ลิงอีกรอบนะ
ทะเบียนรถเราสวยมากเลยค่ะ880กอดไปงั้นแหละเฮีย กอดให้มันได้ใจไว้คนดูเนี่ย เวลาทำอะไรทำง่ายๆหน่อย มันก็คือมันก็จะคิดว่าเราคลั่งรักไง วะ คือมันจะคิดว่าเราคลั่งรักด้วย มือแล้วมือเนี่ยมืออยู่มืออยู่ มืออยู่
กูเห็นนะ
ตาดีซะด้วยไอ้สัตว์ แก่แล้วแต่ตาดี <laughs> เสือกตาดีรุ่นนี้ตาดีฟอหูดีด้วยไม่เชื่อเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู อีอ้วนอีนรก หูหนวกหูหนวก หูอื้อแก่แล้วเนี่ย รุ่นนี้คือเวลาหนีเที่ยวตอนคืนคือ ไม่มีได้ยิน หนีเที่ยวตอนคืนไม่มีได้ยินรุ่นเนี้ย หูหนวก ตื่นไม่ไหวกระดูกกระเดี่ยวแบบไม่ได้แล้ว
อ้วนกูไม่น่าจกปูนหรอวันเนี้ย
อ้าวทำไมเธอไม่จกอ่ะ
มันจกไม่ได้อ่ะเขาต้องกินข้าว
เอาแล้วทำไมเธอไม่กินอ่ะ
กินอยู่
เธอไปนั่งรอบนรถเลย เห็นไหมเห็นไหมอ้าง จกไม่ได้บอกว่าต้องกินข้าวกูจกไม่ได้ด่ากูมันหมูมันหมา ตบสักทีดีไหม พูดแล้วฉุนว่ะ
มันไม่ได้ผิดที่เขาหรอกเธอ
มันผิดที่อะไรคะ
ผิดที่ปูนะคะหลอดมันเล็ก
อ๋อไอปูนชั่วอุ้ยไอปูนชั่วไอปูนชั่วปะคะ ตายไอสัตว์ ชนแม่งเลยดีไหม ปวดหัวไม่เกณฑ์จะขึ้น โทษปูนนี่เฮียโทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง โทษกูหมด ไม่ลุกไปเก็บไว้นะ ต้องให้บอกด้วยดูดิ รู้ตัวเลยรู้อยู่10 ถุงยังเอาวัน
ห้าถูก
โอ้โหจกตั้งนาน มันจกพลาดทุกถุงอะไม่งั้น10แล้วเนี่ย พี่โจ๊กน่ารักมากค่ะ
จริงๆมันต้องได้10แล้วหรือเปล่าวะ
จริงมันต้องได้10แล้วค่ะที่รักต้องใส่ปูนมันผิดไงมันทำให้เธอจกไม่ได้ไงว่า
จริง
ปูนใส่ไม่ดีเลย เป็นเพราะมึงแหละ ไม่เป็นเพราะปูนเลย ไปโทษปูนอีก กระทืบแม่ง โทษทุกอย่างเห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ยโทษทุกอย่างนี่เป็นโทษตัวเอง ขอให้ข้าวติดคอ ระวังข้าวติดคอนะที่รัก
ทำไมอ่ะ
เปล่าๆไงเขาเตือนไงเขาหวังดีไง รอบรถเนี่ยแหละ มีประโยชน์ <laughs> ก็ชีวิตอาจจะเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเป็นหัวส้มเหมือนเดิมไหมคนดูร่างนี้แบบดูแบบ ไม่ค่อยนี่เลยวะ ทำฟอร์มทรงดู นั่งแดกข้าวสบายใจไงดูดิ ดู เฮียงานการไม่ทำ นั่ง มันน่าจะมีแบบลมควันในรถงี้นะ แบบลมควันในรถอะ โดนลมควันตายอะไรอย่างเงี้ยในรถเงี้ย โม่ทำผมใหม่น่ารักมากคนดู ดู โม่ทำผมใหม่น่ารักมากดู น่ารักไหมนี่โม่นี่ไอหลอน โม่บอกรำคาญมาก ข้าวอร่อยไหมอ้วน อ้วน
อะไร
ข้าวอร่อยหรือเปล่า
อร่อย เขาจกให้ไหม
ไม่ต้องเสือกอะนั่งในรถอะมึงอะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลำบากกู จกไม่ได้สักลูก แต่มันมีน้ำใจจกให้คนอื่นอีก แดกๆไปเถอะนะใช่ป่ะ ใช่ป่ะคนดู กินลงไปยัดเข้าไปเยอะไอ้มันติดคอ อะไร กินข้าวอิ่มหรือยังอะไร อะไร เนี่ย นี่โง่เหมือนกันนี่ นี่ดูนี่ นี่ เฮ้ยทุกคนดูสภาดิทุกคนดู ทุกคนดูคุณครีมดิ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกระตุกไอ้สัตว์ เหี้ยเดี๋ยวแม่งล้อกู แอบ มันส่งอะไรมาวะ พี่ว่าตำรวจมันไม่ไล่นะเนี่ยช่วงเวลาเนี้ย
ไหนปูนอ่ะ
ไอ้แล้วว่า
ปูนล่ะ
ไม่คนข้างๆมันตะกี้มันเสียงดังอ่ะเขาก็เลยตกใจมันก็เลยกดปิดเลยแล้วมันกระตุกด้วยตะกี้
เขาจะไปเสียงดังได้ยังไง
ฮะ
เขาพูดกับเธอเหรอ
ใช่
พูดอะไร
เขาบอกสวัสดีครับพี่โจ๊กตะกี้เนี้ย เขากำลังใช้สมาธิอยู่อะตกใจเลย
กระจกพลาดเหรอ
จกพลาดค่ะตะกี้นี้ มึงก็พลาดเหมือนกันแหละทำมาประเน็บกูสัตว์ เฮ้ย ไข่ดาวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แดกๆไป ติดคอนะแม่ โอ้โหดูสภา ดูสภา อ๋อหอ พาเลตโย มาแล้วมาแล้ว เออ ไม่วิ่งด้วยนะต้องเดินเอาต้องเดินเอาดู ต้องเดินต้องเดินวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่สวย ตายตายตกตายเหล็กทับ กินข้าวอิ่มมาเหรอ
ยัง
ไม่กินให้อิ่มอ่ะ เดินทำเพี้ยอะไรเนี่ย ทำไมไม่กินให้อิ่มอะคะ
มันอีกนานอ่ะ
ฮะ อีกนานอะไร
ก็อีกนานไงกว่าจะกินหมด
ก็ไปกินให้มันหมดสิ
เธอเร่งเขาเหรอ
ไม่ได้เร่งค่ะ
วันนี้เงินเดือนออกเอาไปซื้อปูไทย
วันนี้เงินเราเอาไปซื้อปูไทยโอ้โหขอบคุณมากครับน้องเดย์ขอบคุณมากครับขอบคุณไอเดย์นะครับโนเนท5 บาทขอบคุณมากครับ แม่เร่งค่ะ น้ำก็ไม่อาบสัตว์เหม็นก็เหม็นต้องมาก่อนมึงเนี่ย ตื่นก็สายน้ำก็ไม่อาบ ก็เดินเข้าไปนอนนั่งไปรอในรถ สบายปะ สบายชิบหาย สบายกว่านี้มีอีกไหม กูจดจนกดจนตัวอีพังหมดแล้วเนี่ย บอกบาร์ก็ไม่เคยถูก กินให้อิ่มอ้วน อ้วน
อะไร
กินให้อิ่ม สวัสดีครับพี่โจ๊กสวัสดีครับ เหม็นติดรถป่ะพี่เออแม่งแจ้งกินในรถอีกไอ้เหี้ย รถกูเหม็นหมด สีมีตั้งเยอะตั้งแยะแม่งก็เสือกชอบสีชมพูอีกกูละงง ปวดหัวว่ะ Donate ไม่ขึ้นจอแล้วครับขึ้นครับขึ้น donate ได้เลยครับขึ้นปกติ แก๊ง ชื่อเสียงแก๊งกูอย่างโหด hiroshi ไอสัตว์ขับรถสีชมพู แม่ง รู้ถึงไหนเขินถึงนั่น ดีนะมันยังให้เปลี่ยนตอนเล่น story อ่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่กูหนักเลยไอ้เหี้ยขับรถสีชมพูเนี่ย แทนที่จะเป็นแบบสีดำเนาะแบบสีดำจูนอย่างเงี้ยแบบม้ามืดโอ้โหไอ้เหี้ยสีชมพู กูเลยอยากลอง